สวัสดีค่ะ มามาหยาเอาข้าวเช้านำกันข้าวเช้าตอนบ่ายสามค่ะ อืม พอจะได้กินน้ำกินท่างึดไหลาย โอ้ยบ่หอนกระเป๋า คือค่ะ สวัสดีค่ะ สุภูสุคนมา กินข้าวกับน้ำตก น้ำเต็กกันลาบเลิบ อืมข้างล่างนี่ห่อนอยู่ตัวนี้ อืมปิ่นข้างล่างมากิน มามาพี่น้อง รักเลยนางฟ้า สวัสดีค่ะพี่มิตรมากินข้าวด้วยกันนะ <laughs> มาค่ะมา กินข้าวนำกัน นางฟ้าวันนี้จะพาปากเหม็นค่ะ <laughs> อืม อืม กินข้าวเช้าบ่ายสามพี่น้อง อืม มา น้ำตกน้ำตก อ่ะกระเทียมบายมีแต่หัวใหญ่ๆ อืม มาค่ะ ข่อยหิวข้าว หัวตะแล้ว เซ็ง เซ็งหลายหลายมื้อนี้เซ็งกับเซ็งเนี่ย อืม มันมาต้องหลับมะ อือหือ แซ่บตัวค่ะ หัวจะกินข้าวเช้า เหลือแต่พริกสดขาดพริกสดลืมซื้อ ได้แต่กระเทียม อืม อยากกินน้ำตกไทยเฮาไหม บ้านเฮาไหม ร้านใดเห็ดแซ่บๆนี่น้ำน้ำนิดๆน้ำโคโลคาเละนะแซ่บให้ อืม บ่ายสามค่ะ บ่ายสามสวีเดน แม่นบ่ เบิ่งโทรศัพท์ก่อนฮะเจียนาฬิกามันโกง เอ้า เสือกตายอีกอืมหาม มาคุณดิว มาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เน็ตบ่สะดุดเด้อเนี่ย <coughs> กระเทียมผู้ใดมากินกระเทียมเนี่ยพี่น้อง อืม กินกระเทียมแล้วล้างหีดีๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นแสบเป็นสาว <laughs> อืมไปน้ำ ขอบคุณคุณเจน เพราะว่าอัน นาฬิกาอันเรื่องนี้หัวตาออกมาใส่ยัน ยันเวลามันบ่ถึกนะเพราะว่า เขาเปลี่ยนเวลา อืม อืม มามามา กินแล้วก็จะไปฮับลูกบ่ายสองบ่ายสาม เดี๋ยวมันบ่ายสองบ่ายสาม สี่โมงแรงไปฮับลูก <coughs> เผ็ดหักเผ็ดเนี่ย ว่าเรื่องท่าลิดถูกไล่ออกนะจ้าวันเดียว ผู้ใดล่ะท่าลิดพี่น้อง ผู้ใดล่ะคะท่าลิด ข่อยด่าคนข่อยบ่หูบ่ข่อยหูจักซื้อดอกข่อยด่าอย่างเดียว <laughs> ด่าถือแต่พญายประยุทธ์ ด่าถือแต่ประยุทธ์อันจันโอชานะข่อย ศัตรูหมายเลขหนึ่งของเราตัวข่อย ผู้ใดมักเล่าอย่ามาซ่าข่อยเด้อข่อยบ่มัก <laughs> ผู้ใดมักพ่อใหญ่ประยุทธ์อย่ามาซ่าข่อยเด้อค่ะข่อยบ่มักเล่า <laughs> แนวดีแล้วก็มีอยู่ <laughs> เออ ลาบหมูค่ะ อืมน้ำตกหมู โอ้พ่อใหญ่อันสาธิตอีหยังนั่นบ่ <coughs> ผู้ใดมักพ่อใหญ่ประยุทธ์จะมาซ่าข่อยเด้อ หมู่เจ้ามักก็มักไปคนเฮาบ่ความคิดเห็นบ่คือกัน ให้ข่อยมักแล้วข่อยมักบ่ลงดอกค่ะ มันบ่แม่นแม่นแนวข่อย แนวใดเราเฮ็ดดียังค่อยว่าดี ยังค่อยบ่ต้องด่าเรา บ่สัตว์อีกแล้วป้าจันนี่ว้ายเนี่ย มาเมื่อใดอีป้ามีแต่ว่าบ่สัตว์ไว้ <laughs> น้องกินมื้อแล้วจักสิเฮ็ดจังไดดอกล่ะ อืม นั่นอืม อืม <laughs> เอา ซื้อไหม บ่แม่นดอกจ้าเมื่อเมื่อบ้านไปบ้านหมู่อินเทอร์เน็ตก็ซัดอยู่ แสดงว่า อยู่บ้านหลังนี้มัน Wi-Fi บ่ดี Wi-Fi บ่ เอื้ออำนวยคือจังได อืม มันนัว อืม คุณทับทิม ชอบกินแต่ต้นหอมแล้วพี่คิมหั่นนะบ่ มัก มักต้นหอมค่ะต้นหอมกินกับป่นกินกับลาบ จักผู้ใดพากินโอ้ย ทำกินเอาโลด อีพ่ออีแม่พากินพี่น้องนะคะเห็นแม่กิน เรื่องของเรื่อง เป็นหยังคือกินต้นหอมหัวหอมแดงเป็น กระเทียมจังสิเป็นหยังคือกินเป็นวะติ เห็นอีแม่กิน เห็นอีแม่กินแล้วเกิดความสงสัย ว่ามันแซ่บซั่นบ่หัวหอมแดงกับกระเทียมนี่แหมเจ้าคือมากินก็กินแน่แท้ซั่นดอกว่า อันเวลาเรา พาเขาเล่าน่ะสิมีอ่าหอมแดงสิมีกระเทียมแห้งกระเทียมแห้งหอมแดงนะอยู่ข้างๆพาเขา ลูกข่อยก็เลยสงสัยข่อยกับน้องก็เลยสงสัยว่ามันแซ่บปานนั้นบ่ซั่นดอกว่าก็เลยเวลากินข้าวกับป่นกับหยังก็เลยลองกินเบิ่งสรุปแล้วว่ามันแซ่บก็เลยกินมาเรื่อยๆก็เลยมัก อืมอืม อืม สีเล็บเอ่ยขึ้นมาคักแท้ไปติวะสีเล็บ ใกล้ได้เวลาเปลี่ยนแล้วค่ะ อืมเปลี่ยนรอบหน้าสิไปเอาสีน้ำตาล สิไปเอาสีน้ำตาล น้ำตาลแดงน้ำตาลเลือดหมูเลือดอืมแดงเลือดหมูเลือดหยังไปสีเข้มๆ โอ้ยอืม <laughs> หมูไปใส่เบิดหมูอยู่บ้านค่ะ กินซุมือหลายมันสิตายปะ <laughs> ไดเอทอยู่บ่อยากมึง มาเด้อค่ะมา กินหน่อยเดียวนึงดอกมา กินแล้วก็ค่อยไปไดไหม <laughs> สาวๆรุ่นใหม่สิบ่ค่อยกินหรอก ต้นหอมกับอัน กระเทียม <laughs> อืม เน็ตบ่ซัดซุมื้อเน็ตข่อยกันเลย มาเด้อ หาว่าบ่เอิ้นเด้อ <coughs> นี่ผักอันนี้ใบงามงามนี่ นะคะเห็นบ่เฮาไปซื้ออยู่บ้านอ่า อยู่บ้านเฮาเวลาเขาขายลาบขายหนังเนาะ เพิ่นก็ให้มาเทื่อละหน่อย อยู่เมืองนอกเว้ยพี่น้องเอ้ย อืม แพงปานใดก็ได้ซื้อเขากินอืม อืมโอเคโอเคไปน้องละสุภาพสุภาพรับ อืมอยู่ในคำหนึ่งนี่ ป้าชอบคุณคิมด่าตรงดีอืมยังมาหมักหมองอืมย่ำกันได้ไหมล่ะป้า <laughs> อืม เป็นน้ำมุมกล้องบ่แสงแดด อืม จังสี่บ่นี่จังไหน เอามาค่ะ ชัดบ่บ่เด้ โอ้ยเพชรพี่คิมกินผักกินแรงๆทำไงให้หายเหม็น โอ้ยกินแรงๆกะมันมีตัวซอยอยู่อ่ายาสีฟัน ยาสีฟันอันเอามาให้กันเมืองตลอดแรกเหรออืม อืม เป็นผงขัดปากสมุนไพร ผงขัดปากสมุนไพรสุภาพพรไหมอยุ่น้ำเซเว่นก็มีผันเพิ่นว่า ถ้ากินสิ แล้วก็ เวลาออกข้างนอกกับ ว้ายหลายรอบอยู่เด้อข่อยต้อง ยาอมดมมองเขาเอิ้นว่าหยังอ่ะหมากฝรั่งอ่ะก็อมอันเคี้ยวตลอดนะ อืม เบิ่งคือเก่าจิคุณอุ่ม อืม ปวดหัวเข่าเลยลดน้ำหนักว่าจิ ปวดหัวเข่า ลองเห็ดอันนั้นมึงเด้อ กายภาพก็เออกายภาพบำบัดพนักงานมึง นบ มาทรงมาสาดมึงให้มันหาย ให้มันถึกจุดนะ โอ้ยมันก็เหลือแต่ตอนนั้นนี่เนาะ น้องให้ดีไปโรงเรียนค่ะ น้องให้ดีไปโรงเรียน เดี๋ยวไปกินกับไปหับแล้วล่ะ กินข้าวแล้วก็สิย่างไปหับนาง <coughs> นางตาสั่งแห้ง แม่เนาะค่ะ เห็นคลิปอันนั้นพี่น้อง กูจะกินข้าวบ่อิ่มอีกแล้ว เห็นคลิปแย่งฝาแฝดกันโอ้ยกูจิตใจจะขาดน้ำเอ้ย อืม เจ้าเสียว่าจังไรกูใจจะขาดน้ำใจไม่สิขาดน้ำอีหลีพี่น้องมึงคลิป อืม <coughs> ปิดเทอมประทันซัมเมอร์อยู่ค่ะอีกเดือนหน้าพุ่นค่ะอีกเดือนกว่าจังที่ได้ปิด เข้าใจสิขาดพี่น้องเคยเห็นคลิปแล้ว โอ้ยตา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 ยเคยเรียกตัวเด็กหน่อยนะคะ ถามว่าถามความคิดเห็นของข่อยเด้อ ผู้ลงคนผลกับบานเนาะ อืม เอากูสิอิ่มเขาซะดอกกูอยากเว่าแห้ง อืมอืม อืม หาแต่แนวมากูว่ากูอิ่มเขาเด้อสุดนี่ก็เลย บ่แม่นบ่แม่นกูกับซุ่มผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในเฟซเด้อค่ะเด้อ กูกับน้องกับนุ่งมึงนี่ล่ะ <coughs> โอ้ยขอโทษได้หลาย โอ้ย กินกระเทียมกินหอมไปโอ้ยจามดีขนาดมันนี่อืม เห็นเขาว่าบ่กล้าเปิดคลิปมึง ยันทำใจบ่ได้โอ้ยผู้ใดมี ผู้ใดมีลูกคิดเอาโลดค่ะนะคะผู้ใดมีลูกคิดเอาโลดว่าหัวอกหมู่เจ้าสิเป็นจังไดนะคะซึ่งคนเป็นยายก็คือกันคนเป็นยายนี่พี่น้องข้อยสิเว้าให้ฟัง คนเป็นยายเลี้ยงลูกนี่ นะเฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่เฮาตีลูกเฮาเด้แต่ถ้าเป็นยายนี่เฮาบ่กล้าตีหลานเสียบ่นะคะมันสิมีน้อยนักน้อยล้านะล่ะ ยาย ตีมันก็เป็นเรื่องปกติแหละคนบ้านเฮาแต่พูดถึงว่าว่าถ้าว่าถ้าว่าลูกกับหลานนี่ตีลูกหลานก็ตีหลานพี่น้อง นะ ผู้ลางคนก็ว่า ไปเว้า <coughs> ให้ไปเห็นเนาะคอมเมนต์เขาก็ว่า อ่าสิไปอัน มันก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายพะนะว่า <coughs> ใช่ค่ะ มันต้องเป็นไปตามกฎหมาย มันมันมัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายแหละแต่พูดถึงว่าหลักของอ่ามนุษยธรรมแล้วหลักของอ่าศีลธรรมแล้วเนาะอืมจรรยาบรรณของคนเฮาสิหรือว่าสิทธิความเป็นมนุษย์อิหยังสิเฮาก็ต้องเมมองนำเมืองนำนะคะ อืมข่อยรับบ่ได้ได้เด็กน้อยมันใจสิขาดพี่น้อง เจ้ารู้บ่ว่า อยากได้ลูกไปเลี้ยงนะเด็กน้อยฮ้องใจสิขาดปานนั้นนะโอ้คิดเอาโลดถ้าเป็นลูกหมู่เจ้านะหมู่เจ้าสิคิดจังไดนะหมู่หมู่เจ้าสิมีความรู้สึกจังไดนะถามว่า เขาเป็นพ่อเขาก็มีสิทธิ์มาเขาก็มีสิทธิ์มาอ่าเอาลูกเขาไปนั่นแหละแต่พูดถึงว่า ของอย่างสี่มันต้องค่อยเป็นค่อยไป ถ้าคุณเห็นแก่โตเกินไปบ่เห็นแก่เด็กอะเอาไปเด็กมันก็บ่มีความสุขหรอกค่ะถ้าว่าฮักลูกฮักหยังอีหลีก็ มันมายามมันนะคะ มันมายามมันให้มันรู้ว่าเป็นพ่อนะคะให้มันรู้ว่าเป็นพ่อ นะคะ เด็กน้อยนะคะ เขาโอ้ยบ่บ่บ่อันเขาเอิ้นว่าหยัง บ่รู้จักพ่อบ่สนิทพ่อจังซั่นจังซี่ใหญ่ขึ้นมาถ้ามันรู้จักความถ้ามันรู้ว่าพ่อมันดีถ้ามันรู้ว่าพ่อมันค่อยมาหยิบยื่นหยิบนั่นหยิบนี่ให้ใหญ่ขึ้นเป็นสาวมันบ่ถิ่มหมู่เจ้าดอกค่ะนะคะ ใหญ่ถึงใหญ่ถึงเป็นสาวมันบ่ถิ่มหมู่เจ้าดอก เจ้าอยู่ไส มีลูกใหม่มีเมียใหม่มันก็สิไปตามหาคือเก่าเพราะว่าหยังเพราะว่าเป็นพ่ออย่ามาเฮ็ดจังซี่กับเด็กน้อยมันมันบ่สำหรับตัวข่อยเราข่อยคิดว่าบ่ถูกต้องนะคะ ถ้าอยากสิได้เขานะมาหาเขามันมาหาเขาเอาเงินเอาทองเอาขนมเอานั่นเอานี่มาให้เขาให้เขารู้ว่าเป็นพ่อเฮานะคะจังค่อย จังค่อยเว้ากันไปว่า มันใหญ่มันพ่อรู้จักความแล้วโอ้ยพ่อกับ สื่อสารกับลูกนะบ่เข้าใจบ่เฮ้ยมึงเป็นพ่อคนจังไดแล้วเป็นพ่อคนจังไดบ่เข้าใจเข็ดบ่แล้วก็เจ้าของก็มีเมียใหม่แล้วพอแห้งแล้วก็จักโอ้โหมันก็ถามว่า เว้าหลายมันก็คือบ่ก็จังว่าแล้วนะมันก็เป็นประเด็นสังคมก็ขอเว้าแน่นิดนึงล่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าเพราะว่าคนเห็นมันก็ทำใจบ่ได้จักคนค่ะมันมีไผทำใจได้ดอกนะคะ เห็นเด็กน้อยเราแบบว่าโอ้ยตายตายตาย นะคะ มันต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้ว ดึงเอาเด็กน้อยไปขึ้นรถ